สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก๊อตอสังหานะครับ พาพี่ๆนะครับมาอยู่กันที่โครงการ Indie Westgate นะครับ ตัวโครงการนะครับตั้งอยู่ตำบลบางรักพัฒนานะครับอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ตัวโครงการเนี่ยอยู่ใกล้กับตัวเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ แล้วก็อยู่ในโซนที่ค่อนข้างเป็นทำเลศักยภาพเลยนะครับ หลังนี้นะครับเนื้อที่อยู่ที่ 20.7 ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 122 ตารางเมตร มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด 2 คันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ตัวบ้านยังใหม่อยู่เลยนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณห้องรับแขกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นของครอบครัวนะครับ นี่ผมชอบมุมนี้นะครับ เป็นมุมที่ค่อนข้างน่ารักเลยก็วางพวกตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรได้นะครับ โซนด้านหลังนะครับก็ยังไม่ได้ต่อเติมไว้นะครับ ก็ท่านใดซื้อไปก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์ต่อเติมได้เลยนะครับ หรือใครชอบโล่งๆนะครับ ก็สามารถจัดสวนได้นะครับ ก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงนะครับส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนครัวนะครับ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะ drop พื้นลงมา1 step นะครับ ก็จะมีพวกหูดูดควันเตาต่างๆนะครับ แล้วก็พวกซิงค์ล้างจานนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็สามารถตั้งพวกเครื่องซักผ้าได้นะครับห้องน้ำชั้นล่างก็จะเล็กนิดนึงนะครับ ก็สำหรับแขกนะครับที่มาเยี่ยมบ้าน แต่ก็ยังมีตัว shower นะครับ เอาไว้ให้อาบน้ำได้นะครับ เผื่อฉุกเฉิน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อนะครับ ตรงบันไดนี่ก็จะมีช่องแสงนะครับ ทำให้กลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ก็จะประหยัดไฟไปนะครับ บ้านก็จะดูโล่งโปร่งสบายในตอนกลางวันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกิมมิคเล็กน้อยนะครับ เป็นที่เก็บของนะครับ นี่จากห้อง master นะครับ ก็จะมีช่องแสงทะลุออกมาเลยนะครับ ขึ้นมาชั้นบนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน ห้องนี้ก็ขนาดเตียง 3.5 ฟุตกำลังดีนะครับ ส่วนอีกห้องนึงขนาดเท่ากันนะครับ ก็วางเตียง 3.5 ฟุตได้เลย หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่าง 2 ห้องด้านหลังนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แปลงนี้นะครับสงวนราคาอยู่ที่ 3,290,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับหรือเสนอต่อรองราคาได้นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะครับก็จะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นช่องแสงที่ทะลุลงไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ